ม 33 ใครเงินไม่เข้าทำสิ่งนี้เงินเข้าชัวร์ ล่าสุดครับที่มีการจ่ายเงินของม 33 ครับในวันที่ สี่ ห้า และก็ หก สิงหาคม รวมถึงไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะครับคุณแก้ด้วยวิธีนี้ได้แน่นอนเพราะแก้ได้เหมือนกันครับหลักๆแล้วเนี่ยการที่เงินของคุณไม่เข้านะครับคือ ทางภาครัฐเนี่ยทางของกระทรวงแรงงานเขาทำการโอนเงินให้แล้วแต่ว่ามันไม่พบบัญชีของคุณนะครับในระบบของพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน มันก็เลยทำให้การโอนเงินไม่สมบูรณ์ก็เลยโอนเงินเข้าไม่ถึงตัวคุณครับดังนั้นเนี่ย การโอนเงินไม่สมบูรณ์จะมีวิธีแก้อย่างไรครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูนะครับว่าต้องทำอะไรครับแล้วจะได้เงินเข้าชัวร์ครับสิ่งที่คุณต้องทำครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ตกหล่นการโอนเงินรอบนี้นะครับขอให้ท่านนะครับเร่งตรวจสอบข้อมูลตนเองครับหากเช็คว่าเงินไม่เข้าบัญชีครับให้รีบติดต่อธนาคารด่วนเลยนะครับ โดยครับท่านที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะให้รีบดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนทันทีโดยสามารถทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะ ของธนาคารที่มีบัญชีอยู่หรือบัญชีปิดนะครับไม่เคลื่อนไหวแล้วนะให้ดำเนินการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับก่อนวันที่เก้าสิงหาคมนะครับ ย้ำด้วยนะคุณต้องทำก่อนวันที่เก้าสิงหาคมสำหรับรอบสี่ ห้า หกที่ไม่ได้นะครับเพื่อรอรับจ่ายเงินเยียวยาครับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะโอนเงินให้คุณอีกรอบในวันศุกร์ที่สิบสามสิงหาครับโอกาสนี้ต้องเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเกิดการตกหล่นแล้วนี่นะศุกร์ที่สิบสามสิงหาคุณจะได้เงินนะครับก็จะได้ช้ากว่าคนทั่วไปหน่อยเพราะว่าข้อมูลข้อมูลของคุณเนี่ย มันไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องทำให้สมบูรณ์ซึ่งสิ่งที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมครับคือให้คุณตรวจสอบเช็คบัญชีของคุณที่จะเอาไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนว่า บัญชีของคุณตอนนี้มีการอัปเดตหรือเปล่าและบัญชีเนี่ยสถานะของบัญชีของคุณเป็นสถานะเปิดอยู่หรือเปล่าหรือเป็นสถานะที่ปิดนะครับถ้าบัญชีของคุณเป็นสถานะสถานะที่ปิดเนี่ย เวลาคุณไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นบัญชีปิดแล้วคุณต้องเอาบัญชีที่คุณคงสถานะว่าเปิดบัญชีอยู่ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับกับเลขบัตรประชาชนแล้วคุณก็จะสามารถได้รับเงินครับ วิธีการที่ผมเคยบอกเอาไว้ครับว่าจะเช็คยังไงว่าผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วคือคุณต้องลองลองทำการนะฮะเวลาโอนเงินคุณให้ใครก็ได้โอนเงินให้คุณก็ได้หนึ่งบาทลองทำการโอนเงินโดยใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเข้าไปในระบบโอนเงินนะครับไม่ว่าจะแอปธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เขาเลือกพร้อมเพย์แล้วก็เรียก ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเข้าไปจากนั้นครับพอใส่เสร็จ พอทำการโอนแล้วโอนปุ๊บเป็นชื่อคุณนะครับ แค่นี้เองครับถ้าโอนแล้วเป็นชื่อคุณแล้วคุณลองกดโอนแล้วมันได้ผลแล้วมันเข้าบัญชีคุณถ้าคุณทำอย่างนั้นแล้วได้ครับ ผมรับประกันครับคุณได้เงิน รอบนี้แน่นอนครับนะโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องครับที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องม 33 ม 39 ม สี่สิบ ก็ถามกันมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับมาพูดคุยกันนะฮะส่วนมีคำถามเรื่องอื่นอย่างใดครับก็กดกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้และคลิปนี้ครับถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นหาเงินออนไลน์แบบง่ายๆตอนนี้ก็มีเทคนิควิธีง่ายๆครับที่จริงแล้วเนี่ย TikTok เนี่ยดูวิดีโอนิดนึงก็ได้เงินแล้วหลังวิดีโอเนี้ยจะมีคลิปที่ เป็นชวนเพื่อนได้เงินนะครับอันนั้นได้เงินเยอะไปดูคลิปนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับอย่าลืมนะฮะไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนด้วยนะครับก่อนวันที่เก้าสิงหานะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ